คลิปละเอียดนะครับไททันพลัสนะครับปี สองพันสิบสาม ดีเซล นะครับตัวนี้ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ พัดเกียร์ manual นะครับคันนี้เครื่อง วี จี Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าคันนี้ คุณเป็นเจ้าของคันนี้คุณได้รถที่ไม่มีชนไปเลยเป็นรถคัดสภาพจากร้าน Kaew Usedcar นะครับป้ายนี้นะครับเป็นกรอบป้ายจากออกป้ายแดงมาเลยจากโชว์รูมนะฮะมิตซูเจียงหนองคายแบบนี้ไม่มีชนหน้า ผมตรวจให้แล้วผ่าน ว่ากันที่คนต้องการรถสวยต้องการรถเนี้ยบนะครับแล้วราคาพิเศษนะผมให้ราคาพิเศษนะคันนี้ส่วนลด สองหมื่น นะฮะ จะให้ราคาสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจากราคาหน้าร้านราคานี้นะครับอ่านะครับ น็อตฝาหน้าไม่ขยับเดิมนะครับคันนี้เดิมเลยแผงหลังเครื่องสวย ผมตัดวอร์มเครื่องนะฮะเครื่องแห้งๆเลยนะครับเห็นไหมจะมีสีเขียวสีชมพูแต้มเขาเรียกว่า คิว ซี marking นะฮะตรงนี้ ตามจุดต่างๆเห็นไหมฮะสีชมพูต่างๆเห็นไหมครับนี่ รถดีครับมีเล่มพร้อมโอนเลยสวยจัดๆคันหน้าเดิมนี่ฮะคันหน้าเดิมเมสปอร์ตอยู่ครบค่อยๆถ่ายให้ดูนะฮะนี่ฮะ อ่าแบบนี้เลย เดิมเลยนะครับไม่มีชนเลยคุณได้รถสวยๆคุ้มๆไปเลยครับแบบนี้เลย อนุญาตให้คุณพาช่างมาตรวจได้นะคันนี้จับไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อนอยู่คันนี้ผ่อนอยู่ สี่พัน ฮะ ผ่อนอยู่ สี่พัน รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคุยกัน เงื่อนไขคืออายุงานอย่างน้อยหนึ่งปีรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะฮะซื้อได้เลย ล้อ standard จากโรงงานสวยนะครับคันนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใต้ท้องให้ดูด้วยอ่ะภายในบ้างครับ ผมทำคลิปละเอียดสำหรับคนที่อยากได้แบบอยากดูจริงๆแบบเพราะลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการทั่วประเทศนะครับคันนี้เปิดแคปไม่ได้นะฮะนี่เดิมนะฮะแบบนี้นะฮะคอนโซลสวยฮะ ทำคาสปาให้อย่างดี คิว ซี ให้อย่างดีนะฮะวิ่ง คิว ซี ให้แล้วนะครับรถฮะ ไม่แสนกว่านะฮะ นี่ฮะ เบาะลายตุ๊กแกนะครับสวยนะครับ หลังคงหลังคานี่ถอดลงมาทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ นี่ฮะ คุ้มๆแบบนี้นะฮะ หนึ่งเก้าเก้านะฮะพิเศษในคลิปนี้เพียงหนึ่งเจ็ดเก้านะครับอ่ะ แบบนี้เลย เชสซีแห้งๆเลยนะครับสีฉ่ำมาก สีฉ่ำมากนะครับ เราทำคาสปาเราปรับสภาพมาให้นะ คิว ซี มาให้นะครับท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ ท้ายเดิมไม่มีชนเลยนะครับนี่ซ้ายขวาเหมือนกันเลยดูให้ดีนะฮะนี่ฮะเมสปอร์ตเห็นไหมฮะกลมๆเห็นไหมฮะมาดูฝั่งขวาบ้างครับ คันนี้ได้รถสวยมาให้ครับ อ่ะ เห็นไหมสปอร์ตเหมือนกันครับกลมๆเห็นไหมครับอ่ะ มันโชคดีตรงที่ว่ารถมันมีสองอย่างเปรียบเทียบกันได้ไงยกเว้นมีพวงมาลัยอันเดียว นะครับนี่ฮะ ป้ายหลังก็ไม่ยับนะฮะเป็นป้ายจากมิตซูเจียงหนองคายเห็นไหมครับอ่านทันไหม นี่คือเดิม เดิมเลย นะครับมีเล่มพร้อมโอนร้านชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ด อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ้าจะมานะฮะมุมล่างซ้ายเห็นไหมฮะหมุดสีเขียวผมปักแล้วกดปุ๊บ นะฮะจะกลายเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้านนะฮะ นะฮะ ซ้ายเดิมขวาเดิมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ หล่อๆเลยแต่มุมด้านขวาจะแคบนิดนึงฮะมันติดกับรถคันอื่นอยู่นะครับ อ่ะผมปิดฝาหน้าให้ลงให้ดูนะฮะความสวยของเขานะฮะสักครู่นะครับ ใครดูจบก็ได้ประโยชน์นะฮะ เพราะว่าการจะเป็นเจ้าของรถคันหนึ่งนะจะเจ็ดแปดหมื่นจะแสนสองแสนผมก็ทำให้ละเอียดเพราะผมเข้าใจเลยว่า เวลาเงินของแต่ละคนมีค่าไม่เท่ากันบางคนเก็บมาหลายปีบางคนใช้เวลาหาสองสามเดือนก็ได้ละแสนกว่าบาทบางคนใช้เวลาเก็บสองสามปีดังนั้น การที่จะเอา สินค้าบางอย่างมาให้นะฮะรถเนี่ย ผมต้องทำให้ดีผมผมเข้าใจถึงคุณค่าของเงินที่ลูกค้ามีนะครับบางคนก็จะได้แสนนึงเก็บห้าปีก็มีบางคนนะฮะ เนี่ยข้างล่างนะครับ แบบนี้เลย นะฮะไม่มีผุนะฮะ จะเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรนะฮะ นี่ นี่อัดฉีดแล้วนะฮะตอนมานี่เลอะเลอะมากกว่านี้นะฮะ ไม่มีพ่นย้อมนะฮะครับ สวยครับ เหนือใต้ออกตกนะฮะขึ้นเทรลเลอร์ไปหาได้ เหนือใต้ออกตกขึ้นรถเทรลเลอร์ส่งไปหาได้นะครับคุยกันได้ จะสดจะผ่อนได้หมดเลยเพราะคันนี้มันจับไปนั้นได้ นะถ้ารถปีเก่าลงไปเนี่ยต่ำกว่าปีศูนย์แปดจัดไม่ได้ทั้งบริการเงินสดอย่างเดียวอ่ะ คันนี้คุ้มจัดๆเลย ไม่อยากให้พลาดนะครับเรียนเชิญได้เลย นะครับหนึ่งเจ็ดเก้านะฮะซื้อสดนะผมรวมค่าส่งต่างจังหวัดรวมค่าโอนค่าต่อภาษีให้ด้วยนะ หนึ่งเจ็ดเก้านี้ส่งถึงตัวจังหวัดเลยฮะ รวมค่าส่งให้รวมค่าต่อภาษีรวมค่าโอนให้หนึ่งเจ็ดเก้าได้ไปแพ็กเกจนี้เลยนะครับเรียนเชิญครับ